ยังมีข่าวจากนะคะซิทคอมหมัดเด็ดเสียงทองมาฝากกันอีกนะคะกับความปลื้มอกปลื้มใจของไผ่พงศธรนะคะที่ได้รับ feedback ดีมากๆกับการรับบทพระเอกของเรื่องนี้ค่ะ
ลูกทุ่งหน้าหล่อไผ่พงศธร happy สุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะเพิ่งคว้ารางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งฝ่ายชายยอดนิยม มหานครอวอร์ดครั้งที่ 10 มาหมาดๆแล้ว ละครซิทคอมหมัดเด็ดเสียงทองที่เขารับบทนำก็ได้รับเสียงตอบรับดีเวอร์ เพราะตอนนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเรียกชื่อในละครแล้วล่ะค่ะ
ก็แปลกดีนะครับ แปลกดีคือก็ชื่อในเรื่องชื่อพัดลม นะครับแฟนคลับแล้ว ก็ คนที่เขาได้ดูเขาจะบอกว่าพัดลมมันไงบ้างอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ยังไม่ชินตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า มันก็เป็น อีกยังไงครับเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะพอเราได้ยินเราก็รู้สึก ก็ปลื้มครับประทับใจประทับใจประทับใจ
แม้จะผ่านงานทั้งจอเงินและจอแก้วมาแล้ว แต่หนุ่มไผ่ก็ยังถ่อมตัว บอกว่าตนยังไม่ค่อยถนัดเรื่องการแสดงสักเท่าไหร่ ขอจับไมค์ร้องเพลงเป็นงานหลักดีกว่าค่ะ
เอาตรงๆเลยคือยังยากสำหรับตัวผมอยู่นะครับยังยากอยู่เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่แล้วก็มันต้องเรียนรู้กันอีกเยอะมากๆสำหรับการเล่นละครหรือว่าการเล่นหนังนะครับ
ยังเปิดรับการแสดงงานด้าน
ก็คงแล้วแต่ผู้ใหญ่นะครับส่วนนั้นนะครับแต่ว่าถามจริงๆแล้วก็ถามว่าผมก็ยังยากอยู่แล้วก็ ขอตรงนี้ก่อนดีกว่าทำงานตรงการร้องเพลงก่อนดีกว่าครับ
แต่ที่ได้ฟังทั้งเสียงและดูทั้งหน้าหล่อๆ ก็ต้องติดตามละครหมัดเด็ดเสียงทอง ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ